มาดูความเดือดร้อนของผู้หญิงคนนี้ต้องไปร้องกับคุณต้นอ้อเลยคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเพราะว่าโดนแฟนเก่าทำร้ายหลังจากเธอเนี่ยบอกเลิกแฟนเก่าไปคือแฟนเก่านี่บุกมาถึงบ้านนะ
ค่ะ
แล้วมาทำร้ายพ่อเธอที่ป่วยอัมพฤกษ์ด้วยคุณผู้ชมและเมื่อคืนนี้เอาอีกแล้วจะบุกมาฆ่าเลยอะ
เฮ้ย ใครมีอะไรกูวะ เฮ้ยเจอกูแน่ กูจะลงโทษให้ตายเลยจริง เจอกู ทำเป็นล้างรถเหรอเจอกู ตายแน่ ตายครอบครัว
ลองนึกดูว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมีผู้ชายบุกเข้ามา บอกมึงตายแน่ตายทั้งครอบครัวโอ้โหจะอยู่ยังไงอ่ะคุณผู้ชมมานี่เกิดขึ้นในพื้นที่เขตคันนายาวครับ นางสาวนภาวันเป็นคนร้องเรียน มายังคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งว่าเธอเนี่ยโดนแฟนเก่าทำร้ายร่างกายแฟนเก่าเธอชื่อประเวศ แล้วสองทุ่มเมื่อคืนนี้เอง คุณต้นอ้อก็ประสานกับตำรวจสน.โคกครามลงพื้นที่ไปครับทีมข่าวได้คุยกับคุณนภาวัน คุณนภาวันเล่าให้ฟังว่าประเวศแฟนเก่าเธอเลิกรากันไปแล้ว ก่อนหน้านั้นคบกันได้สามปีสองปีแรกนี่โอ้โหฝ่ายชายดีจังเลยนะดีใจหายเลยจนหนึ่งปีให้หลังมา
เพราะเขาเคยพูดว่าเขาจะซื้อปืน
ไม่ดีกว่าพอเธอตัดสินใจย้ายไปอยู่กับประเวศเนี่ยกลายเป็นว่าโดนประเวศทำร้ายมาตลอดเพราะประเวศนี่เขาโมโหร้าย ยิ่งเมายิ่งอารมณ์ร้อนเหลือเกินแล้วจะมาชอบคิดว่าฉันเนี่ยไปมีคนอื่นอันนี้คุณนภาวันเขาบอกนะ อย่างเมื่อยี่สิบเก้าพฤศจิกายนปีหกเจ็ดครับปีที่แล้ว
อาวุธ
ประเวศเนี่ยบุกมาทำร้ายพ่อของคุณนภาวันที่บ้านเลยอะ
เขาเคยพูดว่าเขาจะซื้อปืน
ต่อยหน้าพ่อของคุณนภาวันทั้งนั้นที่พ่อคุณนภาวันเขาก็ป่วยอัมพฤกษ์ตอนนั้นคุณนภาวันแจ้งตำรวจจับไป
ตะโกนว่า ว่าจะฆ่าให้หมดเลย ฆ่าให้หมด
ตำรวจจับไหมจับนะแต่ก็ปล่อยตัวออกมาจนยี่สิบแปดธันวาคม
กลัว กลัวความปลอดภัย
ประเวศก็มาก่อเหตุอีกคราวนี้บุก บุกไปที่ทำงานของคุณนภาวันครับเอามีดไปด้วยนะแล้วขู่บังคับให้
ใช่ค่ะอยาก คือเราก็ไม่รู้ว่าในทางตำรวจสามารถทำอะไรเขาได้มากแค่ไหนแต่แบบ
คุณนภาวันซ้อนรถของประเวศ ถ้าไม่ไปเนี่ยนะจะทำร้ายเพื่อนร่วมงานด้วย
ถ้าอยู่แบบนี้คือครอบครัวหนูไม่ปลอดภัยแน่ๆค่ะอยากให้ตำรวจช่วย
โอ้โหคุณนภาวันทำยังไงไม่อยากคนอื่นเดือดร้อน คุณนภาวันก็เลยยอมซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปวันนั้นเธอโดนพาไปซ้อมฮะคุณผู้ชมฮะประเวศพาคุณนภาวันไปซ้อมถึงที่บ้าน
ประมาณกิโลนึง มีอาวุธ
แล้ว
แปด
คุณนภาวันก็แจ้งความ ให้ตำรวจมาจับกุมตัวไปตำรวจจับไปไหมจับครับปล่อยออกมาไหมปล่อยออกมาเหมือนเดิมแล้วเย็นเมื่อวานนี้ครับสดสดร้อนๆประเวศบุกมาขู่จะฆ่ายกครัวตามที่เห็นในคลิปเลยคุณนภาวันทนไม่ไหวแล้วครับเลยขอความช่วยเหลือไปยัง
กลัวเขามีอาวุธ
คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งฮะ
เพราะเขาเคยพูดว่าเขาจะซื้อปืน
ค่ะ อืมเขาตะโกนอะไร
ตะโกนว่าว่าจะฆ่าให้หมดเลยค่ะฆ่าให้หมดทุกคนค่ะ
อืมในส่วนนี้เรากังวลไหม
กลัวค่ะกลัวความปลอดภัยของครอบครัวคือเราก็ไม่รู้ว่าในทางตำรวจสามารถทำอะไรเขาได้มากแค่ไหนแต่แบบถ้าอยู่แบบนี้คือครอบครัวหนูไม่ปลอดภัยแน่ๆค่ะ
ไม่ใช่แค่คุณนภาวันที่โดนทำร้ายใช่ไหมคุณผู้ชมพ่อคุณนภาวันก็โดนทำร้ายด้วย คุณพ่อสวัสดิ์ครับอายุหกสิบเล่าให้ฟังว่าตอนที่นภาวันลูกพ่อเนี่ยคบกับประเวศพ่อยอมรับตรงๆนะพ่อไม่ชอบมันอะ
อ๋อ
เออประเวศมันไม่มีสัมมาคารวะเลยแถมยังเคยมา
อืม
พ่อเนี่ยเคยบอกกับลูกสาวบอกไม่ต้องพาประเวศมาที่บ้านนะ
อุ้ย
จนทั้งคู่เนี่ยเลิกกันไปแล้วจู่ๆประเวศก็บุกมาทำร้ายพ่อทั้งที่พ่อก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พ่อป่วยอัมพฤกษ์อยู่ กลางดึกที่ผ่านมาตำรวจไปจับกุมตัวประเวศได้แล้วครับนักข่าวบอกว่าตอนที่ประเวศโดนคุมตัวไปโรงพักเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ หืมหึงมาเลยอ่ะ
หืม อะไร
กลิ่นละมุดนะฮะ
โอ้
เออน่าจะดื่มมาระหว่างคุมตัวไปสอบสวนนักข่าวพยายามจ่อไมค์ถามครับถามประเวศแต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ใช่ผมไม่ได้จะฆ่านภาวันเขาซะหน่อยแต่ยอมรับนะว่าเคยทำร้ายนภาวันเขาก็นภาวันกลับบ้านไม่ตรงเวลา แล้วที่ไปทำร้ายพ่อนภาวันล่ะเออประเวศทำไปทำไมประเวศบอกก็ไม่พอใจอ่ะที่นภาวัน เอาเงินที่หามานะไปเลี้ยงพ่อจนหมดเอ้าก็นั่นพ่อเขาประเวศไม่พอใจเฉยเลยคุณผู้ชมในเรื่องทางคดีครับตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับประเวศต่อไปแต่มันน่าเป็นห่วงตรงนี้ สองครั้งแล้วที่ประเวศโดนตำรวจจับไปแล้วก็โดนปล่อยตัวออกมาแล้วครั้งนี้ล่ะจะเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าครับ